สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ลานพญานาคนะคะอำเภอปากชมจังหวัด เลยนะคะ เป็นอำเภอที่ติดต่อกับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ สิ้นสุดอำเภอปากชมก็จะเป็นอำเภอสังคมเป็นจังหวัดของหนองคายติดต่อกันนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ลานพญานาคของอำเภอปากชมนะคะ แล้วก็ริมแม่น้ำโขงนะคะ ทุกคน พาชมแม่น้ำโขง แล้วก็ขับรถผ่านก็เห็นปลายๆนะคะ ก็ความงามของแม่น้ำโขงวันนี้นะคะ ทุกคน อากาศร้อนค่ะ <laughs> ร้อนแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเมื่อคืน มีฝนตกนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานพญานาคอำเภอปากชมจังหวัด เลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็ ดีอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้แสงแดดเป็นใจนะคะ สวยงาม แล้วก็เดินทางเดินมาตรงนี้ก่อน ไปดูชมวิวนะคะ ว่าเขามีอะไรขายหรือเปล่า ข้างบนเขามียังขายบ่ค่ะ แต่ให้ชมไหมคะ ให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู คือบ่เฮ็ดหยังขายเนาะค่ะ วันอาทิตย์
หยังขายค่ะ เพราะว่า มันเปิดแต่เวลาราชการค่ะ
โอ้เฮ็ดแต่เวลาราชการบ่
แต่อีกบ่นานเพิ่นก็เฮ็ดสินค้าโอท็อปแล้วจ้ะ
โอ้เฮ็ด อันนี้สร้างโดนยังคะนี่
ค่ะ
คอยละบ่อันนี้คือเป็นตา <laughs> อันนี้คือเป็นตากอบแก๊บ
ไม่ค่ะเราอันทำคานไว้เป็นเหล็กอย่างดี
โอ้คานเป็นเหล็กอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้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 
ไม้ไผ่เฉยๆเอาไม้ไผ่สูง
อันนี้เป็นของอันชุมชนเป็นของเทศบาล
เป็นของอำเภอ
โอ้เป็นของอำเภอเลยใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะ
อากาศดีค่ะชมได้
บรรยากาศดีจังเลย ปากชมนะคะเขาเรียกลานพญานาคใช่ไหมคะ ลานพญานาคอำเภอปากชมนะคะ
พญานาคก็อยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนี้ชื่อว่าเรือนนารีรัตน์ค่ะ
เรือนนารีรัตน์นะคะ เรือนนารีรัตน์ ตอนนี้เราอยู่ที่
คนยานเนี่ยเราบอกกล้าขึ้นเหรอยาลูกป้อม
ก็คิดว่าเพิ่นน่าย่านหลุดปอง
พ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วคานเหล็ก คานเหล็กค่ะเชิญค่ะ เวลคัม เชิญขึ้นมาเลยค่ะ
เพิ่นกลัวค่ะ นั่นก็ที่เราขึ้นไปมาเมื่อกี้นะคะทุกคน มุมด้านล่างนะคะ มุมด้านล่าง จิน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  ลานพญานาค สวยงามไหมคะ ลานพญานาคของ ปากชมนะคะ เป็นลานพญานาคของอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ นี่ค่ะ สุดทางที่ด่านซ้าย สุดท้าย สุดทางที่ด่านซ้าย สุดท้ายที่ปากชมนะคะ เป็นอำเภอของจังหวัดเลยนะคะทุกคน เป็นอำเภอของ จังหวัดเลย เราไปดูทางนู้นนะคะ ดูเสา ก็คงไม่ลงข้างล่างนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนฝนตกนะคะ ที่เมืองเลยนะคะ ที่เมืองเลยทั้งน่าจะ พายุแรงด้วย ที่เรานอนเชียงคานเมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนัก นี่คือลานพญานาคนะคะทุกคน ลานพญานาค ถ่ายมุมไกลนะคะ สวยงามไหมคะ ลานพญานาคปากชมนะคะ อำเภอปากชมจังหวัดเลย เหงื่อตกเหมือนกันนะคะ <laughs> เหงื่อตกเหมือนกัน ดูลงไปข้างล่างอีกนะคะ น้ำบางที่ก็จะโขโคตรขอดมากเลยค่ะ ขอด เดินลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็กว้างหน่อยนะคะ แม่น้ำโขงช่วงนี้ก็กว้างหน่อย เพราะว่าจีนเขาทำปั๊ม อะไรนะ ทำเขื่อนนะคะ ทำเขื่อนกั้นไว้ 2-3 เขื่อน วิถีชีวิตของสัตว์น้ำเลยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตอนนี้เลยไม่เหมือน เมื่อก่อนแล้วค่ะปลาบึกบางทีเขาก็ชอบอยู่น้ำลึกใช่ไหมคะ บางทีก็เขาก็จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่น้ำลึกๆนะคะ วิถีชีวิตสัตว์น้ำก็เปลี่ยนไป ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ